สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ เรียกว่ามันใกล้ตัวเรามากขึ้นทุกทีนะครับ เรื่องการทุจริตในยุคดิจิทัล คือจากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย มันชัดเลยว่าเทคโนโลยี มันไม่ได้แค่เปลี่ยนวิถีชีวิตเรานะ แต่ยังเหมือนเปิดประตูเปิดช่องทาง ให้การคอร์รัปชันมันมีรูปแบบใหม่ ๆ ที่แบบ ซับซ้อนกว่าเดิมเยอะเลย วันนี้เราก็เลยอยากจะมาเจาะลึกกันครับว่าไอการทุจริตเนี่ยมันปรับตัวเข้ากับโลกดิจิทัลยังไง มันร้ายกาจขึ้นแค่ไหน แล้วก็ ความท้าทายที่เราต้องเจอมันมีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ พอโลกเรามันเชื่อมกันหมดด้วยดิจิตอลเนาะ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียจริง ๆ ด้านดีก็คือสะดวกสบาย แต่อีกด้านหนึ่งมันก็กลายเป็นพื้นที่ใหม่เลยค่ะ ให้การทุจริตมันเติบโตได้ง่ายขึ้น อย่างข้อมูลก็ชี้ชัดเลยว่า ยิ่งเราพึ่งพาดิจิตอลมากเท่าไหร่ การทุจริตแบบเดิมๆ มันก็ยิ่งวิวัฒนาการตามไปเร็วเท่านั้นเลยค่ะ บางทีก็ตามแทบไม่ทันจริง ๆ
น่าสนใจครับ งั้นเรามาเริ่มแกะจากเรื่องแรกที่คนพูดถึงกันเยอะๆก่อนเลยดีไหมครับ อย่างเรื่องสกุลเงินดิจิตอลคริปโตอะไรพวกนี้ คือตอนแรกเนี่ยภาพมันดูดีมากเลยนะ โปร่งใสไม่ต้องผ่านตัวกลาง แต่ข้อมูลที่เรามีกลับชี้ให้เห็นอีกมุมหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ค่ะ มุมที่น่ากังวลเลยก็คือ คุณสมบัติเรื่องไม่เปิดเผยตัวตนหรือ anonymity ที่เขาว่าเป็นจุดเด่นนั่นแหละค่ะ พอมันไม่เปิดเผยตัวตนปุ๊บ คือมันกลายเป็นช่องโหว่สำคัญเลย ลองนึกภาพตามนะคะ การทำธุรกรรมที่แทบจะไม่ทิ้งร่องรอยตัวตนเนี่ย มันเอื้อมากๆเลย กับการฟอกเงิน การค้าของผิดกฎหมาย หรือแม้กระทั่งที่เราเห็นข่าวบ่อยๆ เรื่องเรียกค่าไถ่ทางไซเบอร์หรือ ransomware ค่ะ
อ๋อ ครับครับ
หน่วยงานกำกับดูแลแบบเดิมๆ ที่เคยรับมือกับการเงินแบบเก่าก็คือ เรียกว่าตามยากมากค่ะ เพราะมันเร็วแล้วก็ข้ามประเทศกันง่ายมาก
แล้วที่ข้อมูลพูดถึงเว็บมืดหรือ dark web ด้วย อันนี้มันเชื่อมกันยังไงครับ เห็นว่าเป็นเหมือนตลาดมืดใหญ่ ๆ เลย
อาวุธ ยาเสพติดไปจนถึงเครื่องมือสำหรับแฮกเกอร์คนอื่น ๆ หรือเครื่องมือทำอาชญากรรมไซเบอร์ มันเป็นเหมือนระบบนิเวศที่เกื้อหนุนกันเลยค่ะทำให้การทุจริตดิจิตอลมันแบบฝังรากลึกกว่าที่เราเห็นเยอะ
โห ฟังดูน่ากลัวกว่าแค่เรื่องเงินแล้วนะครับเนี่ย ทีนี้พอขยับมาเรื่องข้อมูลบ้าง ยุคนี้ใครๆก็บอก data is the new oil ข้อมูลมีค่ามากจริง ๆ ข้อมูลที่เรามีก็ชี้ว่า การละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยแหละ คืออีกสมรภูมิสำคัญเลยของการคอร์รัปชันยุคใหม่
ใช่เลยค่ะ ข้อมูลส่วนตัวเรากลายเป็นเหมือนสกุลเงินใหม่ในโลกใต้ดินไปแล้วจริง ๆ แต่ที่มันน่ากลัวกว่าแค่การซื้อขายข้อมูลนะคะ คือการเอาข้อมูลนั้นไปใช้เป็นอาวุธ คือข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับพฤติกรรม ความคิด ความเชื่อของเราเนี่ย อาจจะถูกเอาไปใช้สร้างข่าวปลอม ปั่นกระแสสังคม บิดเบือนความคิดเห็น
บิดเบือนนี่คือหมายถึงพวกข่าวปลอม fake news อะไรแบบนั้นด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ทั้ง Fake News ทั้งการสร้างเรื่องราวให้คนเข้าใจผิด หรือแม้กระทั่งใช้ข้อมูลเพื่อแทรกแซงกระบวนการสำคัญสำคัญอย่างการเลือกตั้ง เพื่อผลประโยชน์ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง มันไม่ใช่แค่เรื่องความเป็นส่วนตัวแล้ว แต่มันสั่นคลอนโครงสร้างสังคมเราได้เลยนะคะ
พอทั้งเรื่องเงินดิจิตอลที่ตามยาก ข้อมูลที่ถูกใช้เป็นอาวุธ ข่าวปลอมต่างๆ มารวมกัน ผลกระทบที่ใหญ่ที่สุดที่ข้อมูลเราเน้นย้ำคืออะไรครับ
คือการพังทลายของความไว้วางใจค่ะ trust ที่เราเคยมีต่อสถาบันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงิน รัฐบาล สื่อ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ระหว่างคนด้วยกันเอง มันถูกกัดเซาะลงเรื่อยๆ เลยค่ะ พอเราเริ่มไม่แน่ใจว่าอะไรจริง อะไรปลอม ใครน่าเชื่อถือ สังคมมันก็เริ่มเปราะบาง ความกลัวเรื่องถูกหลอกลวงทางดิจิทัล การถูกโจมตีทางไซเบอร์ มันสร้างความหวาดระแวงทำให้สังคมเราแตกแยกได้ง่ายขึ้นจริง ๆ ค่ะ
ครับ นอกจากเรื่องเงินกับข้อมูลแล้ว มันยังมีรูปแบบอื่นอีกไหมครับ ที่เทคโนโลยีเข้ามาเอี่ยวกับทุจริต อย่างในเชิงธุรกิจมีอะไรบ้างไหมครับ
มีค่ะ ในโลกธุรกิจการแข่งขันมันก็สูงใช่ไหมคะ ช่องทางดิจิทัลก็ถูกใช้เพื่อเอาเปรียบคู่แข่งแบบผิดๆได้เหมือนกัน เช่น การจารกรรมข้อมูลทางการค้า แบบว่าแฮ็กเข้าไปขโมยสูตรลับ แผนธุรกิจหรือข้อมูลลูกค้า อันนี้ก็เสียหายหนัก หรือการโจมตีทางไซเบอร์ เพื่อให้ระบบของคู่แข่งล่มไปเลย สร้างความเสียหายทางธุรกิจโดยตรง
แล้วประเด็นเรื่องการสอดแนมล่ะครับ จากรัฐหรือบริษัทเอกชนใหญ่ ๆ อันนี้ก็น่ากังวลไม่แพ้กันเลย
ประเด็นนี้ซับซ้อนค่ะ เพราะว่าฝั่งที่ทำเขาก็มักจะอ้างเรื่องความมั่นคง หรือการบริการที่ดีขึ้นอะไรแบบนี้เนาะ แต่การที่รัฐหรือบริษัทเทคใหญ่ๆเนี่ยเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเราได้มหาศาลมันก็เป็นความเสี่ยงเหมือนกันค่ะ คือเสี่ยงต่อการใช้อำนาจในทางที่ผิดได้ ลองคิดดูว่าถ้าข้อมูลพวกนี้ตกไปอยู่ในมือคนไม่ดี หรือถูกใช้เพื่อควบคุมกดขี่ประชาชน มันก็กลายเป็นการทุจริตเชิงอำนาจรูปแบบหนึ่งได้เลย ที่คุกคามเสรีภาพเราโดยตรง
ฟังดูมีแต่ความท้าทายรอบด้านเลยนะครับ แล้วเราพอจะมีความหวังในการต่อสู้กับเรื่องพวกนี้บ้างไหมครับ มีความเคลื่อนไหวในการรับมือยังไงบ้าง
ก็ยังพอมีแสงสว่างอยู่บ้างค่ะ อย่างแรกเลยคือการใช้เทคโนโลยีสู้กับเทคโนโลยีเอง เช่นการนำบล็อกเชนมาประยุกต์ใช้ในบางระบบเพื่อสร้างความโปร่งใสมากขึ้น คือบล็อกเชนมันทำงานคล้ายๆ สมุดบัญชีสาธารณะที่ทุกคนเห็นข้อมูลได้ แต่แก้ไขได้ยากมากๆทำให้การตรวจสอบย้อนกลับมันโปร่งใสขึ้น นอกจากนี้ก็มีการผลักดันกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPA อย่างบ้านเรา หรือ GDPR ของยุโรป ให้มันเข้มแข็งขึ้นทั่วโลก แล้วก็มีกลุ่มคนที่เรียกว่าแฮกเกอร์คุณธรรม หรือ ethical hackers ค่ะ ที่เขาคอยช่วยหาช่องโหว่แล้วก็ป้องกันระบบจากพวกแฮกเกอร์ร้ายๆ
อ๋อครับครับ
แต่ความท้าทายใหญ่มากๆเลยนะคะ คือกฎหมายมันมักจะวิ่งตามเทคโนโลยีไม่ทันเสมอ แล้วอาชญากรรมไซเบอร์มันไร้พรมแดนจริง ๆ ค่ะ คนก่อเหตุอาจจะอยู่ประเทศหนึ่งแต่ผลกระทบเกิดอีกประเทศหนึ่ง การจับกุมลงโทษเลยซับซ้อนมาก ดังนั้นความร่วมมือระหว่างประเทศเนี่ยสำคัญมากๆเลยค่ะ ในการจะสร้างเกราะป้องกันที่แข็งแรงพอ
สรุปแล้วสิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ มันสะท้อนให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะครับว่า ยุคดิจิตอลเนี่ยได้เปลี่ยนโฉมหน้าของการทุจริตไปแบบสิ้นเชิงเลย มันซับซ้อนขึ้นเกี่ยวพันกับเทคโนโลยี และก็แก้ไขได้ยากกว่าเดิมมากๆเลย
ถูกต้องเลยค่ะ และสิ่งที่อาจจะอยากฝากให้ลองคิดกันต่อก็คือว่าการต่อสู้กับการทุจริตในยุคดิจิทัลเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกัน หรือการออกกฎหมายให้รัดกุมเท่านั้น แต่มันคือการต่อสู้เพื่อรักษาความซื่อสัตย์สุจริต และความไว้วางใจ ซึ่งมันเป็นรากฐานสำคัญของสังคมเลย ไม่ว่าจะเป็นโลกจริง หรือโลกดิจิทัลก็ตามคำถามสำคัญก็คือ เราแต่ละคนเนี่ยจะมีส่วนร่วมในการสร้างสังคมดิจิทัลที่มันโปร่งใส ตรวจสอบได้ และมีจริยธรรมอย่างแท้จริงได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่เราต้องช่วยกันคิดค่ะ